ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาลับมีดนะครับ อ่า ตอนนี้มีดเริ่มเป็นพุ่งนะครับนี่นะครับพุ่งด้านนอกนะครับ แม่บ้านเพิ่นเอาไปลับเองอยู่วันสองวันนะครับ ผมบ่ได้ลับให้เพิ่นนะครับมันก็เริ่มเป็นพุ่งนะครับนี่ปลายก็แหลม นะครับ พุ่งด้านในก็บ่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็ยังใช้ได้อยู่แต่มันโค้ง ช่วงนี้มันจะโค้งนะครับพี่น้องสังเกตเห็นบ่นะครับ อ่าเพิ่นลับจังไดนะครับมันจังเป็นพุ่งแบบนี้นะครับ อ่าที่เพิ่นลับนะครับ เพิ่นสิถูไปตรงนี้นะครับ ถูไปตัวตรงนี้นะครับนี่ ถูไปตัวตรงนี้ พอถูบ่อยๆนะครับตรงนี้มันจะ มันจะแวบลงเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้มันจะแวบลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ มันก็จะ เป็นโค้งขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับ มันจะเป็นโค้งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเราเพราะเราถูเอาแต่ตรงนี้นะครับ เราไม่เสยหิน สไลด์หินขึ้นแบบนี้นะครับ นี่เราไม่สไลด์หินขึ้นนะครับ หินมันก็เลยไปโดนเอาแต่ตรงนี้นะครับมันก็ตรงนี้มันก็เริ่ม ลดลงลดลงนะครับพุงมันก็จะยื่นขึ้นยื่นขึ้นนะครับ ฉะนั้นแล้วการ ถูหินนะครับอย่าไปถู อ่าแต่ฐานเดือยนะครับให้สไลด์หินกวาดมาให้ ลบพวกนี้มาทุกครั้ง นะครับที่เดินหน้าหินออกไปทางนอก เดินหน้าหินไปข้างนอกแบบนี้นะครับอืม อืม สไลด์ขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พอเราแต่งได้รูปแล้วให้ลงแต่หินเนียนนะครับอย่าไปลงหินแบบอื่นนะครับ ถ้ามันเสียรูปแบบนี้แล้วนะครับเราต้อง แต่งใหม่นะครับ นี่ ต้องแต่งใหม่นะครับปลายก็แหลมแล้วนะครับนี่ ปลายเดือยก็แหลมนะครับ พุ่งก็เยอะ อ้าวมาเบิ่งกัน ขั้นแรกเอาเดือยก่อนนะครับเอาเดือยให้คมก่อน หินนี่จะเป็นหินเบอร์สองร้อยนะครับสองร้อยนะครับ ผม ช่วงนี้ผมหินหกร้อยผมหมดนะครับยังบ่ทันได้ซื้อใหม่ ผมสิเอาเบอร์สองร้อยดึงเอาก่อนนะครับดึงปลายเดือย ให้มันมนลงให้มันมนนะครับให้มันปลายมนเดี๋ยวมาดู แต่ผมจะเอาเดือยแค่นี้นะครับไม่ไม่แต่งเดือยใหม่เพียงแต่จะเอาปลายมันลงเฉยๆมาดูครับ นี่ เห็นไหมพี่น้องเห็นบ่เนาะ เห็นไหมครับเดี๋ยวซูมเข้าให้อีก
มันแช่แล้ว
อืม ปลายแหลม ถู ถูอย่างนี้นะครับ อ่าเอา หินฝั่งที่กลม นี่มันจะมีกลม ผมจะเอาหินตัวที่มันกลมๆถูที่ที่ผมเคยบอกไว้หลาย คลิป ที่ผมแต่งมีดนะครับถู เราจะไม่เดินหน้าถูนะครับเวลาลงน้ำหนักให้ ถอยหลังลงน้ำหนักถอยหลังลงน้ำหนัก เวลาเดินหน้าหิน เสยหินออกไปไม่ต้องเอาไปโดนนะครับ ให้ถอยหลัง ถอยหลังดึงเอา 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 อืม ถอยหลังดึงเอาแป๊บเดียวนะครับเพราะปลายเดือยเรามันบางอยู่แล้วนะครับ อย่าเอาหินหยาบไปดึงนะครับ ให้เอาหินเบอร์สองร้อยหรือว่าหกร้อยก็ได้นะครับ ตรงไหนที่มัน ไม่กลมกลึงเราก็ดึงดึง เสยหินไปตรงที่มันไม่กลมกลึงนะครับดึงเข้ามา เสยออกไปไม่ต้องไปถูออกไปนะครับดึงเข้ามาอย่างเดียว ดึงแล้วก็แต่งนี่วิธี ง่ายๆนะครับอืมอืมอืม เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมพี่น้องนะครับ อืม ดึงตรงไหนมันยังไม่มนเราก็ดึงดึง แต่งให้มันได้ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหม นี่นะครับเห็นไหมนั่น มันจะกลมขึ้นแล้วนะครับปลายมน ปลายมันจะมนขึ้นนะครับ เดือแค่นี้ก็พอนะครับไม่ต้องเอาสูงนะครับ เพราะแม่บ้าน เขาไปถูหินตรงนี้เดือยมันจะสูงขึ้นนะครับแล้วก็ปลายมันจะแหลมนะครับ ตรงนี้มันแวบลงอยู่แล้วนะครับเวลาเราเข้าถูหินนะครับ ฐานเดือยมันจะแวบลงตัวนี้มันโค้งขึ้นมานะครับ ปลายมันก็แหลมทีนี้เราแก้ปลายแหลมได้แล้วนะครับ นี่ มันจะเป็นปลายมนแล้วนะครับ อ้าว นั่นมันจะเป็นปลายมนแล้วนะครับนั่น เห็นไหมนะครับ ตรงนี้มันมันเฉียงนะครับแบบนี้มันเฉียงกับกล้อง พอเราหันไปให้มันได้นี่นะครับ มันปลายมนแล้วนะครับเรา ทีแรกมันแหลมนะครับ นี่แก้ไปแล้วนะครับวิธีแก้ให้เดือยแหลมให้เดือยมนปลายมนนะครับ ง่ายๆนะครับ พอตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราจะแก้ยังไงนะครับนี่ตรงที่มันขึ้นมา เราก็เอาหินเบอร์เก่าเนี่ย ถูไปเลยครับ จุดมุ่งหมายก็คือตรงที่มันโค้งก่อนนะครับ ถูไป ถูให้มันลงเลยไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเสยก็ได้แต่ถูให้ตรงอ่าตรงที่มันโค้งตรงที่มันเป็น พุงให้ให้ลงถูไปเลย แต่อย่ามาให้มาโดนตรงตรงที่มันแวบลงอยู่แล้วนะครับ อย่าให้มันมาโดนนะครับ อย่าให้โดนตรงฐานเดือย แล้วก็อย่าให้โดนตรงปลายเดือย จุดมุ่งหมายก็คือถูไปที่ ให้มันได้รูปได้ทรงก่อนนะครับ ถูไปเลย ถูไปเลยนะครับ จุดมุ่งหมายค่อยมาแต่งเอาทีหลังนะครับ มันมันไม่ยากนะครับ มือใหม่บางท่านก็ถามผมมาว่า เดือยมนแต่งยังไงลุงจ๋านะครับ ก็เอาแบบนั้นนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ การกรีดนะครับ ก็เลยมา นี่นะครับ เรียบร้อย เวลาเอาเดือยปลายมนก็นี่ ถูกับหลัง ตรงนี้มันได้หรือยังนะครับ ถูให้มันได้ ถูออกไปเลยพุงมันนะครับ ถูออกไปแล้วค่อยแต่งทีหลัง ถูให้มันได้ก่อนนะครับ อืม มันได้แล้วเห็นบ่ นั่น มันเศร้า อ่า เอาถูตรงที่โค้งๆมันออก ได้รูปแล้วนะครับ ปลายก็ได้รูปแล้วนะครับ นี่ ปลายก็ได้รูปนะครับ ตัวนี้ก็ได้รูปแล้ว ทีนี้เราจะสโลป ลงไปหาคมนะครับ มีบางท่านบอกว่า แต่งยังไงให้มันกรีดได้เป็นพันต้นนะครับ การแต่งมีดนะครับ บางที เราแต่งดีนะครับ กรีดได้เยอะหรือไม่เยอะมันขึ้นอยู่กับ มีด กับเหล็กนะครับ กับเหล็กที่เขาชุบมาเขาชุบมาดีไหมนะครับ หรือว่าเหล็กที่เขาผลิตมามันเป็นเหล็กแบบไหนนะครับ จะกรีดได้เยอะไม่ได้เยอะ มันก็ขึ้นอยู่กับเหล็กของมีดด้วยนะครับ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับการแต่งอย่างเดียวนะครับ มันประกอบไปกับเหล็กของมีดด้วยนะครับ เดี๋ยวสิบอกสูตรการแต่งนะครับ ให้มัน ได้หลายๆต้นก็ได้นะครับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันสิแม่นบ่นะครับ ลอง อ่าสโลปไปนะครับ เสยทีนี้มันได้รูปแล้ว ต้องเสยหินนะครับ ทีนี้เสยหินขึ้นแบบนี้นะครับ อืม พอมันได้ทรงได้รูปแล้วก็เสยหินขึ้น เสยหินขึ้น อืม เอาหินเบอร์ หกร้อยหรือเบอร์ ทำไมมันไม่ล็อกเนาะเนาะ ถูไปให้มัน slope ลง slope ไปหาคม เสียงมันคือบ่ได้วะ แสงไม่พอแสงไม่พอบุบวับบุบวับเถอะเนาะ ถูไปสไลด์หินถูไป เอียงหินไปหาคมมีดนะครับ นี่นะครับ ปลายมุนแล้วนะครับแล้วก็แต่งได้แล้วนะครับเหลือเอาคมอย่างเดียวนะครับ ถามว่า slope มาหาคมนะครับ ไล่ความบางไปมากไหมนะครับ ความบางไม่ต้องไล่เข้ามาลึกมากนะครับ เราจะให้มันคมทนเราไม่ให้ คมบางเกินไปนะครับถ้าคมบางเกินไปนะครับ มีดจะไม่คมทนนะครับ ก็ slope ลง มาหาคมประมาณลึกเข้ามาสัก สองมิลนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ slope ลงไปหาปลายคมนะครับ ลึกเข้ามาประมาณสองมิลนะครับแล้วก็ slope ลงไปหาปลายคม บางไปเลยจริงๆแล้วมัน ผมว่ามันคมมันหมดเร็วนะครับถ้าบางเฉียบเกินไปนะครับ คมหมดเร็วนะครับ ถ้าเหล็กไม่ดีก็เป็นฟัน เป็นฟันตั๊กแตนไปเลยนะครับ ฉะนั้นแล้ว slope แค่แต่ก็ไล่ความบางให้มีดบางไปอยู่นะครับ แต่ ไป slope ลง สักสองมิลนะครับ ห่างจากปลายคมเข้ามานะครับ แล้วก็ต่อไปก็เอาคมได้เลยนะครับ โดยลงหินเนียนนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ แก้ปลายมน แก้ปลายแหลมให้ปลายมนนะครับ แล้วก็ slope เอาคม แล้วก็แก้พุงมีดนะครับ ตามนี้นะครับ